ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เขามาเยี่ยมชมทางช่องใหม่ครับผมกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วคือเก่าครับกับตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผมพี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่พาน้องครับผมมาอยู่ที่คอกของหมอลำสงัดงัวงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมพิกัดนี้ครับบ้านกกอกบัวมาศครับตำบลบัวมาศครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับตอนพี่ตอนน้องเป็นคู่คมแม่ลูกครับ งามๆเทียบๆเลยครับแม่ลูกเทียบๆเนาะครับเนาะแล้วก็อ่ะมีแม่นี่ครับเป็นแม่แม่ท้องเนาะ
แม่ท้องครับ
ครับผมนี่ครับแม่ท้องโค้งสางยังไงครับผมพี่น้องแล้วก็มีแม่สาวให้มื้อนี้น้อยๆเนื้อๆเข้มๆครับผมพี่น้องครับเอานี่ครับแบบแจ่มๆเลยมีแต่ที่เด็ดครับผมอ่ะมื้อนี้ครับเอาเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องนะครับบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้ามาแล้วอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยตักทายกับเจ้าของของเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีบ่าวรุดและสวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ของช่องตลาดนัดงัวออนไลน์หรือบ่าวรุดนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามเนาะครับ
ครับผม
อ่าอันดับแรกก่อนสิเข้าไปรีวิวงัวกะ อ่า พี่น้อง ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องทหารหาญแล้วก็พี่น้อง ที่อยู่ละแวก ติดชายแดนเนาะบ่ว่าจะเป็นจังหวัดอุบลศรีสะเกษอ่าสุรินทร์บุรีรัมย์ ทางสระแก้วก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เกิดการปะทะตั้งวันเนาะ
ครับผม
พี่น้องก็อยู่ ขอบชายแดนอยู่ติดชายแดนก็สูญเสียก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องเป็นกำลังแรงใจให้ทหารหาญให้พี่น้องอยู่ แบบมีสติอยู่อย่างแบบปลอดภัยขอให้อ่าอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพี่น้อง อ่าที่อยู่ติดชายแดนกับทหารหาญให้อยู่ อย่างปลอดภัยคุ้มครองพี่น้องทุกท่านก็แล้วกันครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
เอา อ่ะมื้อนี้ครับผมกะอ่าคอกหมอลำอ่าสงัดเนาะมื้อนี้เพิ่นว่ามีงัวงามๆเป็นคู่แม่ลูกให้พี่น้องครับผมเอาฝากเบอร์โทรให้ก่อนนะครับ
ครับ อ่าเบอร์โทรกับช่องทางติดต่อกับศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์แล้วก็อ่าช่องทางหนึ่งกับ เฟซ คือหมอลำสงัดงัวงามเป็นภาษาไทย
ครับผม
ครับผม
อ่ะครับผมการประกันการจัดส่งเขาเป็นยังไงครับ
อ่าก็คืออ่าอยู่นี่การรับประกันก็น่าจะเป็นเดือนหนึ่งระบบสากลนะครับจังท้องคันบ่ท้องกะเฮาเคลมคืนนะครับ
ครับผม อ่า ครับ
อ่าการรับประกันระบบสากลกับพวกมดลูกออกมดลูกย่อน
ครับ
พวกขาทกขาถอนดูกขอกดูกคางหางดอกหางย่อม
ครับ
ครับคือระบบสากลทั่วไปของพี่น้องทุกๆฟาร์มนั่นละบ่าวรุดครับ
ครับผมอ่านี่ครับสากลเด้อพี่น้องเด้อรับประกันสากลส่วนการจัดส่งนี่ก็คือให้เบิ่งเป็นรายๆตัว
อ่าการการจัดส่งก็น่าจะเบิ่งเป็น
อ่ะ
รายๆตัว
ครับผมอ่ะเป็นเบิ่งตัวโตไปเอามื้อนี้เบอร์แรกเอาเบอร์ไหนก่อนครับ
เนาะครับ ครับ น่าจะเอาเป็น โคมนี่เนาะบ่าวดุครับ
อ่ะคมนี่บ่อ่านี่ครับคมนี่เทียบเทียบเลยพี่น้องครับเปิดเบอร์แรกพี่น้องครับผมเป็นคูแม่ลูกลูกโตแม่ครับลูกหนีย่างเทพเลยพี่น้องครับหนาหนาตันตันเนี่ยครับอ่ะนี่ครับลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกได้ จะเข้าหาเดือนนี่ครับ
ลูกเข่าหาเดือนพี่น้องครับนี่โตหนาครับแขนอันตันเลยพี่น้องครับกีบหูดำเบื้องเนื้อหนังเบื้องน้ำไตเป็นลูกพ่อใดสายใดตัวนี้ครับ
อ่าตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องครับ
ครับ
อายุสามเดือนอ่าจะเข้าหาเดือนเนาะอ่านี่ครับสิเข้าหาเดือนพี่น้องครับ
จะเข้าห้าเดือนครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง เด้อครับผมเอานี่ครับแม่เพิ่นนี่เป็นเป็นลูกที่ใดเพิ่นครับ
อ่าตัวนี้เป็นงัวลูกเป็นลูกสอง
ลูกที่สองแม่ท้องว่างบ่
แม่นครับ แม่ผสมไว้แล้วไปรุ่นเอาครับ
อ่าแม่ผสมแล้วรุ่นเอาพี่น้องครับอันนี้ผสมกับพ่อใดครับ
ครับ อ่าตัวนี้น่าจะเป็นสติงเล่ครับ
อ่าตัวนี้สติงเรเนาะเอกสารมีให้เนาะครับเนาะ
ครับ เอกสารมีครบครับ
ค่ะเอกสารมีให้ครบเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นลูกที่สองครับอ่าขาท้องก็คือท้องที่สามผสมแล้วจักเดือนเหรอ
ผสมได้เดือนกว่า
เดือนกว่าเอาไปรุ่นเนาะ
ไปรุ่นเอา
นี่ครับเอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งโตลูกเพิ่นไปหาแม่ดูลูก อ่ะนี่ครับ ตอนลูกไปหาแม่กัน <laughs> นี่ครับให้ไปเบิ้งใส่กันครับผมพี่น้องครับยืนคู่กับแม่เพิ่นเบิ้งนี่ครับแม่ลูกลูกแม่ครับแม่ส้นสูงกับประมาณเท่าไหร่ครับใส่เพิ่น
ส้นสูงกับประมาณ ร้อยสามเจ็ดสามแปดเขาประกันให้
ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดพี่น้องครับ
ครับ
เอานี่ครับกตีว่าสี่สิบบวกลบแล้วพี่น้องเอาครับ
ครับ
อ่ะสามสิบสามสิบเจ็ดน่าจะไม่เห็นนะเอา
เห็นครับ
นี่ครับตัวนี้ครับคู่นี้ครับ ฟังราคานะครับคู่นี้ว่าไว้หลายปันใด
ราคาก็คือเขาเปิดขายอยู่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
นี่พี่น้องครับสองในรุ่นสามนี่นี่
สองรุ่นสามครับ
นี่ครับหมื่นเก้าพันห้าร้อยพนะเบื้องลูกโตลูกเพิ่นนะพี่น้องครับลูกนี่ยางจำเลยครับลูกเทพๆครับ เอา นี่ผู้ใดหานะครับรักหนึ่งไต้สองครับผมพี่น้องครับมาคุยกันเอาเด้อครับอันนี้มองขายให้มองต่อ
คือจะมอง คันว่ามองขายก็ อาจจะแม่นคันว่าต่อก็
ก็ก็ได้
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิบ่ได้หลายเด้อบ่
เออเอานี่ครับมาคุยกันเบื้องพี่น้องครับ
บอกพี่น้อง ครับ
คันถือผู้มากครับผมเอานี่ครับราคานี่ผมก็ว่าพอเอาพี่น้องครับผมเอานี่เด้อครับเด้อหมื่น
ครับ หนึ่งพัน
หมื่น
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้อง
บ่ไกลส่งฟรีครับ
ครับบอไก่ส่งฟรีพี่น้องคู่แรกเปิดประเดิมเลยครับเด้อคู่แรกแหกหมานครับนี่ครับหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับรักหนึ่งไต่สองครับมาคุยกันเอาพี่น้องครับเอาบอไก่ส่งฟรี
ครับ
มาที่นี่เบอร์สองครับเอาตัวใด
แล้วสาวน้อยครับ
อ่าเป็นสาวน้อยเนาะ
ครับ
ครับผมอ่าเบิ้งสลับกันพี่น้องครับอันนี้เป็นสาวนางน้อยครับแดงดีเข้มๆเลยตัวนี้ครับโบจัดครับนี่เบิ้งกีบหูเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับเราคิงเพิ่นยาวเด้อตัวนี้ครับผมพี่น้องครับอ่ะนี่เป็นลูกพ่อได้ไซได้แหละครับนี่ ตัวนี้มี
เป็นลูก อ่า หนึ่งเจ็ดสองไหม
อ่า เค เอฟ เจ็ดสอง บ่
แม่นครับ
โอ้ เค เอฟ เจ็ดสอง
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่านั่นล่ะหมอเพิ่นว่าแต่ว่า
ครับ
ใบผู้เฒ่าเนาะเพิ่นบ่ได้เก็บไว้
เออบ่มีใบให้พี่น้องครับ
แต่ว่าโทรถามหมอแล้วเพิ่นว่าแม่น
อ่าเป็นลูกอ่าสาว เค เอฟ เจ็ดสอง พนะพี่น้องครับตัวนี้อายุจักเดือนครับ
อายุประมาณสิเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนพี่น้องครับ
เป็นงัวขาน้ำเลี้ยงเนี่ย
อันนี้ตกน้ำเลี้ยงจังน้อยพะนะ <laughs> เพิ่นว่าพี่น้องแต่ว่ากะเบื้องต้นโตแล้วพี่น้องครับเม็ดสีนี่แดงเข้มจัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เค เอฟ เจ็ดสอง ครับสีประดู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เอาส่วนสูงกับสีเบิ้ลสี่ร้อยร้อยยี่เนาะ
ร้อยร้อยยี่ได้ร้อยยี่สิบห้าได้อยู่
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าพี่น้องครับแม่นี่เอา
ครับ
นี่ครับฟังราคานะครับว่าไว้เท่าไหร่
มันขายหกพันเก้าครับ
หกพันเก้าร้อย บาทพี่น้อง
ครับ
เอาอันนี้คือหม่องเอาเลยเด้อครับเด้อ
ต้องเอาครับ
ครับ หกพันเก้าร้อย ครับผมพี่น้องครับเป็นแม่สาวครับโอ้ยางสวยเลยพี่น้องครับแม่นี่ก็ได้นี่ครับบดจัดครับเข้มๆเลยนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับเก็บหูครับเอา นี่ครับเบิ่งต้นโตเพิ่นครับสายกระทบโค้งสร้างพี่น้องครับผมบ่ต้องห่วงดอกครับโตจังสิ หกพันเก้าร้อย เนาะ
แม่นครับ
ครับนี่ครับเบอร์สองนะครับเด้อครับจำเบอร์ไว้ครับฝ้าวโทรให้ไว้เลยพี่น้องครับผู้ใดหาอยู่ราคาเบาๆหลักพันต่ำหมื่นนี่ครับมาเบิ่งเอานี่ครับมานี่เบอร์สามครับ
เบอร์สามเป็นแม่ลูกหัวโล้น
เบอร์สามเป็นแม่ลูกหัวโล้น
คือ งัวคมนี่เป็นเป็นงัวที่ถ้าถ้าเจ้าของเป็นสัตว์ผสมแล้วมันสิดีดลูกไม่กินนมเลยลูกเลยเป็นจั่งซี้
อืมครับเอาอันนี้ครับอ่าเป็นแม่หัวโล้นครับผมแม่
ครับ ครับ
ลูกเพิ่นลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
ครับลูกตัวแม่พี่น้องครับอันนี้เป็นลูกแม่นะครับเด้อครับจักเดือนแล้วครับตัวลูกเพิ่น
อ่าจะเข้าสิสามเดือนกว่านี่แหละ
เข้าสามเดือนกว่าแต่ว่าแม่ไม่ผสมแล้วเนาะ
แม่น แม่ผสมได้แล้ว
ครับ
แม่นครับมันเป็นสัตว์เลี้ยว
อืมคู่นี้เป็นแม่เพิ่นเป็นสัตว์เลี้ยวพี่น้องอันนี้ลูกที่ใดเพิ่นครับเนี่ย
เป็นสัตว์เลี้ยวแล้ว อ่างัวตัวนี้เป็นงัวลูกแรกเลย
งัวลูกแรกเนาะ
ครับ
ครับแม่ผสมกับพ่อใดไว้
แม่ผสมตัวนี้ มันเขาเจ้าผสมไว้สองสองหลอดเนาะ
ครับ
อ่าอันนึง ก็น่าสิเป็น ฮุตตันกับมาทาดอร์ไหม
มัทดอครับหุดตัน
แม่น
ครับก็คือผสมสองหลอดพร้อมกันเลย
ผสมผสม สองหลอดพร้อมกัน
ผสมสองหลอดพร้อมกันพนะพี่น้องครับ
แยกแยกซ้ายขวา
อ่าแยกซ้ายขวาครับอ่าหลอดแรกเป็นอ่าฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งพี่น้องครับหลอดที่สองเป็นมาทดอ ที พี ห้าสองแปดเด้อพี่น้องเด้อครับนี่แม่นี่ครับผมพี่น้องเป็นงัวลูกแรกแม่ลูกลูกตัวแม่แม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบบวกๆเนาะ
ได้อยู่ครับ
ครับนี่ครับอ่ะนี่ครับตัวแม่เพิ่นอ่ะเบิ้งครับเป็นแม่หัวหล่นครับงัวลูกแรกครับถ้าติดจักมือแล้วก็ครับผสม
ผสมได้สามสิบเอ็ด สามสิบสองมือ
กับผ่านรอบแล้วเรียบร้อย
ผ่านแล้ว
ครับผ่านรอบแล้วพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาอันนี้สองรุ่นสามครับคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
นี่คือหมองขายหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย
แม่นครับ
นี่ครับหมื่นหกห้าร้อยพนะพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาเด้อครับเด้อ
บ่ไก่ส่งฟรีเด้อเรารถเอง
นี่ครับบอกไก่ทรงฟรีครับ
ครับ
เอานี่ครับ แม่เพิ่นอยากยืนในห่มฟังหนึ่งพี่น้องครับนี่
ครับ
ตัวตัวดีแหละสีเสมอเยอะดอกครับนี่เด้อแม่ลูกลูกแม่ครับ นี่ผู้ใดหานะครับราคาเบาๆลักหนึ่งครับผมอันนี้มือหนึ่งกลางๆพร้อม
แม่น
ครับผมเอาอันนี้ก็ อ่าคู่ที่ คู่ที่สามเนาะ
แม่นเบอร์สาม
เบอร์สามครับผมพี่น้องเอาแถมเบอร์สามอีกแล้วกันครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเบอร์สี่เข้าไปเบิ้งยุทง
แต่ว่า ครับ
นี่ครับแม่นี่เป็น แม่โค้งสางไงพี่น้องครับผมอ่านี่มาเบิ้งตัวนี้ครับบัดนี้อันนี้เป็นจังไงครับแม่นี่รายละเอียดเพิ่น
สถานะท้องครับ
แม่ท้อง
ท้องจะเข้าสี่เดือนแล้วเด้
ท้องจะเข้าสี่เดือน
แม่นครับ
ครับแม่ท้องโค้งสางไงพี่น้องครับแม่นี่ครับ
โลนธรรมชาติเด้อบ่าววุฒิ
เออหัวโล้นธรรมชาติท้องจะเข้าสี่เดือนท้องกับพ่อใด
อ่าท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ
ครับ
เป็นงัวเฟรมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อโค้งสางใหญ่ครับเนื้อหนังเอาเบิ้งนี่ครับส่วนสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้าบวกบวกแล้วพี่น้อง
บวก ครับบวกเลยครับ
ครับบวกน่าจะบวกหลายเลยแหละครับ
แม่นครับ
อันนี้โล้นธรรมชาติพร้อมเนาะ
โลนธรรมชาติครับ
นี่ครับเบิ้งสีเพิ่นครับสีเพิ่นออกเป็นสีแบบใดครับสีเขาเอิ้นสีอย่าง
สีแดงม้วน
แดงนวลเนาะ
ครับเครื่องอม
ครับออกสีนวลๆพี่น้องครับ
เล็บแข้งเล็บขาดีนะ
ครับ เอาต้นโตดีมาทุ่งหม่องเด้อพี่น้องเด้อครับเป็นงัวเฟรมใหญ่ต้นโตโค้งสางใหญ่พี่น้อง
หัวใหญ่นุ่มหน่อยครับ
ครับ อันนี้ตรวจท้องไป
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเราเรียบร้อยครับผมอ่าสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับอ่าผู้ใดอยากได้ครับแม่นี่ครับฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันบาท
ครับ
นี่ครับสองหมื่นสามครับแม่บักใหญ่เด้อพี่น้องครับเอา ท้องที่ไหนเพิ่นครับ
เป็นงัวทองที่สอง
ท้องที่สองพี่น้อง
ตัวแรกเป็นตัวผู้เด้อ
ตัวแรกนี่เป็นตัวผู้เพิ่นนะครับลูกแรกเพิ่น
แม่นครับ
อ่ะนี่ครับปล่อยเพิ่นเล็กก็ได้ครับบ่เป็นหยัง เอา ครับเอาสองหมื่นสามพันบาทครับผมพี่น้องครับอันนี้กะ นี่ครับเบิ้งใส่กันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ครับสวยๆเลยครับ อ่ะกะพูดคุยกันได้
แม่นแม่นครับ
ครับ อ่านี่ครับผู้ใดสนใจครับรายละเอียดใดตัวใดผมถามให้ว่าชัดเจนก็ลองมาอ่าพูดโทรคุยแล้วก็สอบถามกันเพิ่มเติมได้อีกเด้อพี่น้องเด้อครับผมทุกโตอยู่นี่ครับอ่าถ้าสนใจเพิ่นมีรถส่งให้บริการจัดส่งเด้อพี่น้องครับผมไกลๆนะครับเนาะพูดคุยกันได้ทุกโตแหละว่าสั่นอ่ะนี่ครับอันนี้ก็เบิ้งใส่กันเป็นเบอร์สามน้ำกันแล้วกันเนาะ
แม่นแม่นครับ
ครับผม <laughs> นี่ครับชุดนี้ครับก็จะเป็นแม่ลูกแล้วก็เป็นแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับอ่าครับบัดที่นี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอ่าอยู่
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งอยู่ทางทงเนาะ
อยู่อยู่ทางทง
ครับผมอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งทางทงต่อครับผมพี่น้องครับ เอาครับผมพี่น้องครับกับพาพี่พาน้องครับมาเบิ้งอีกนี่ครับเบอร์อันนี้เป็นเบอร์ซีนะพี่น้องเด้อครับผมของมือนี่ครับมาเบิ้งทางธงครับอ่านี่ครับเป็นคู่แม่ลูกแม่ลูกลูกโตแม่เนาะครับเนาะครับลูกเพิ่นจักเดือนละครับนี่
ลูกเพิ่นจะเข้าสี่เดือนครับ
ลูกจะเข้าสี่เดือนแล้วครับผมอันนี้ลูกสี่เดือนอันนี้เขาลูกว่าเป็นลูกพ่อใด
เป็นลูกวิโก้สองล้านครับ
เป็นลูกวีโก้สองล้านพนะพี่น้องครับผมเอกสารมีวะครับใบหลอดมี
เอกสารครบ
อ่าเอกสารมีให้ครบครับเป็นลูกวีโก้สองล้านลูกที่ใดเพิ่นครับ
อ่าเป็นลูกแรกเป็นงวดลูกแรก
เป็นเป็นงัวลูกแรกเนาะนี่พี่น้องครับผมลูกวิโก้สองล้านนี่นี่อ่ะเบิ่งเด้อครับเด้อแดงๆนี่กินนมอยู่นี่แหละพี่น้องครับอ่าแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่ส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผมอ่ะลูกที่ใด
เป็นงัวลูกแรกเลย
ลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเป็นงัวลูกแรกพี่น้องครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับแม่เพิ่นเอาลูกหีดนมอยู่พี่น้องครับผมอันนี้ครับเบิ่งเด้อครับเด้อคู่นี้ครับผู้ใดหานะครับเป็นคู่โค้มแม่ลูกแม่นี่ก็บดดีครับผมพี่น้องครับกีบหูดำแข้งขาถุงเท้าดำครับผมอันนี้งัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิเด้บ่าวรุด
อ่านี่ครับอ่าคู่นี้ครับ เอาเด้อเด้อครับผมอ่ะเบิ่งบัดที่นี่ครับสิถามราคาให้คู่นี้ว่าไว้หลายปานใดครับ
คู่นี้ คือหม่องขายเลยสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันบาท
สองหมื่นสามเฮาก็ให้พี่น้องออกค่ารถเอาครับ
ครับผม อ่าออกค่ารถเองเนาะ
อันนี้ขายขาดทุนให้อยู่บ่าวรุด
ครับอันนี้หมองขายหมองเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อันนี้บอกหมองเอานะครับสองหมื่นสามพันบาทครับไปส่งได้จ้าพี่น้องออกค่ารถเองเด้อครับเด้อ นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับเป็นลูกวิโก้สองล้านครับเป็นงัวลูกแรกแม่ทองว่างเนาะครับเนาะ
ท้องว่างครับ
อ่าแม่ทองว่างพี่น้องครับนี่ ครับผู้ใดหานะครับคู่แม่ลูกครับ ราคาหลักสองน้อยๆครับผมพี่น้องครับมาคุยกันเบิ้งนะครับเนาะ ครับคู่นี้ครับผมเบอร์ซีครับอ่าเป็นอีกคู่หนึ่งเนาะแม่นี่โค้งสางไงดอกพี่น้องครับลำตัวยาวๆตัวลูกเพิ่นกินนมอยู่นะครับเนาะ ครับเบิ้งสองฟังเด้อ ครับนี่แหละผู้ใดหานะครับก็ลองมาเบิ้งเอานะครับอีกคู่หนึ่งครับอ่ะครับผมมีชุดใดอีกครับบัดนี้
อ่ามันสิมีชุดสามตัวก็คือรายละเอียดก็คือบ่เฮาสิบ่ลงรายละเอียดอยู่กับบ่าวรุดปานใดเนาะก็คือ
เออเอาครับผม
ให้พี่น้องโทรมาถามไปสามเบอร์นี่เฮาก็เฮาก็สิโละออกคือกันขายขาดทุนไป
อ่ะอันนี้โลขายโลคอกเนาะ
แม่นขายโลโละคอกครับ
ครับ นี่พี่น้องครับทางนี้มีสองโตพี่น้อง
ครับ สองตัวครับ
อ่ะ
อ่าสถานะตัวนี้เป็นแม่ท้องสิเข้าสี่เดือนเด้อพี่น้อง
ท้องจะเข้าสี่เดือน
ความสูงร้อยสี่สิบห้าเป็นว่าลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องร้อยสี่สิบห้าเป็นลูกที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับอ่ะเป็นหัวหล่นเนาะ
ครับ หัวโล้น
อันนี้ครับ
หัวโล้นครับ
อ่าเป็นแม่หัวหล่นพี่น้องลูกที่สองท้องสี่เดือนตัวท้องไหมครับ
ตัวท้องเรียบร้อยครับ
ตัวท้องเรียบร้อยใส่พอได้ไว้
อ่าตัวนี้ใส่เคหกแปดไว้
ใส่ เค เอฟ หกแปด ไว้มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ มีใบมีหลอดครับ
อันนี้ครับ เค เอฟ หกแปด ใบหลอดมีเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับ อ่ะนี่ครับผู้ใดหาเนาะครับเนาะอยากจะได้ครับ เอาแม่พุ่นนี่ครับบัดนี้
เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับบ่าว
แม่สาวพร้อมผสมครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกบวกครับว่ามันสิบวกหลายบอกพี่น้องครับแม่นี่เอา
ครับ บวกหลายอยู่
เออนี่ครับอันนี้ไทยในคอกพี่น้องครับ
ครับ
แม่สาวพร้อมผสมครับแม่นี่ครับอันนี้ก็แดงดีสีเข้มคือกันพี่น้องครับตัวแดงอยู่ดินี่ครับแดงบักคักเลยนะครับโบดครบเครื่องกีบหูดำคือกันแหละเอา ครับอ่าตัวนี้ห้องไว้หลายปานไหนครับ
ก็คือสิอ่าห้องไว้หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
ครับตัวนี้เธอมือเมื่อกี้ตัวตัวนี้เธอได้ก่อน
ตัวนี้ก็หมื่นเจ็ดคือกันนะ
หมื่นเจ็ดแม่ทองพี่น้องครับ
น่าจะหมื่นเจ็ด
อันนี้แม่สาวพร้อมผสมหมื่นเจ็ดเอา
ครับ
นี่ครับราคาเดียวกันเด้อครับเด้อครับสองตัวนี้
ค่าเดียวกัน
อ่ะนี่ครับผู้ใดหาอยู่เนาะครับเนาะอันนี้ชุดนี้ตีว่าเป็นเบอร์หาแล้วกันพี่น้องครับเบอร์หาสองตัวมีสามตัวเนาะ
ครับ ครับ
ครับพูดอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ
ครับ
เอา ตัวนี้ครับ อ่าอันนี้ก็เบอร์ห้าคือกันพี่น้องครับผมเอา
แล้วแล้วสิมีตำหนิแน่คืออ่าปากมันสิบ่สมบูรณ์ปานใดสำหรับพี่น้องที่รับได้ก็แล้วกันเนาะ
ครับ อ่า ครับสำหรับคนที่รับได้พี่น้องครับเอาปากนะครับเนาะอันนี้เพิ่นจะมีอ่านี่ครับเป็นแหว่งแหว่งเนาะครับผมอันนี้คือมาแตะเกิดเลยบ่
ครับ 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 มาแต่เกิดครับ
มาแตะเกิดครับผมพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้พี่น้องครับตัวนี้ครับกะเป็นแม่สาวบ่
เป็นแม่สาวพร้อมผสมครับ
สาวความผสมจักเดือนครับแม่นี่
แม่นี่สิเข้าสิบหก สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบหก สิบเจ็ดเดือนเด้อพี่น้องครับส่วนสูงก็ร้อยสี่สิบจุดดอก
ครับ
ครับเอาแดงดีเข้มๆนี่แหละพี่น้องสำหรับคนรับได้ครับหัวโล้นเด้อครับเด้อตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดครับ
คือหม่องขายเลยหมื่นหก
หมื่นหกพันบาท
ครับ
มองขายเลยเนาะ
ครับ
อันนี้มองขายเลยเด้อพี่น้องเด้อครับหมื่นหกพันบาทครับตัวนี้เอา นี่แหละครับแข้งขาดีพี่น้องครับผมมีหมองเดียวแหละคือปากเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับแต่ว่าเรื่องเม็ดสีนี่แดงเข้มเลย
เม็ดสีแดงครับโอ้
ครับ ชุดนี้ครับผมพี่น้องมีสามตัวครับอ่า
สามสามตัว
ตัวนี้ หมื่นหกพันบาท
ครับ
ครับตัวนี้สองตัวนี้ตัวละหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะเอานี่ครับ
หมื่นเจ็ด ครับ คือ
ยก
ยกนี่เฮา มีหม่องเว้ากันอยู่
เออยกมีหมองโวกันอยู่
มีหม่องเว้ากันอยู่
ครับราคายกก็มีให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ขันราคาแยกก็คือตามที่บอกไว้นะครับเนาะก็นี่ครับผู้ใดอยากได้ก็ลองมาคุยกันเบิ่งครับโทรสอบถามกันได้ครับผมเอาสำหรับชุดนี้มื้อนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะ
ครับ ครับ นี่แค่นี้ครับผม
ครับผม
อ่าก็คือพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะก็คือรายละเอียดก็คือบอกกับบ่าวหลุดบอกกับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี แล้วว่ารายละเอียดเฮาเฮาโทรศัพท์กันเข้ามาก็แล้วกันโทรศัพท์ก็อยู่หน้าจอแล้วครับ
ครับผม
อ่า Facebook ก็ อ่าหมอลำสงัดงัวงามนะครับ
ครับ
งัวทุกตัวเฮารับประกันอยู่เดือนหนึ่ง
ครับ
มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันก็ได้มีงัวดื้องัวบ่มักงัวบ่เชื่องกินหญ้าบ่ดีเฮาคุยกันได้หรือว่าพี่น้องมีออเดอร์อยากได้บอกอ่าหมอลำก็ได้เสียให้พี่น้องนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็ แค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม